สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เห็นเด็กชนบทเนาะ เด็กชนบทเขาก็จะมาโรงเรียนกันนะคะ ก็เลยดูดิ เขาช่วยเหลือตัวเองนะคะ เขาไม่ เอ่อ คือไม่เป็นภาระให้ผู้ปกครองนะคะ อันนี้เขาจะมาโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งจะถ่ายก่อน ปอไหนบ้างเนี่ย อ่าถ่ายตัวเล็ก อ่ะเร็ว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 ไอ้นี่นั่งอยู่นี่ นี่ นี่ไงอีกคนหนึ่งกับ ใครอีกอ่ะหันหน้ามาสิ <laughs> เห็นไหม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 ความน่ารักของเด็กๆค่ะ ดูภาพบรรยากาศบนเด็กชนบทนะต้องเอาแบบว่าเอาตัวรอดนะคะ เอาตัวรอดเนาะแบบว่าช่วยเหลือผู้ปกครองไม่ต้องมาแบบว่าเป็นภาระผู้ปกครองก็ทำงานอย่างอื่น ก็เลยเห็นแล้วมันความน่ารักกันนะเออพวกแก๊งเก่าอะค่ะ แก๊งแก๊งแบบว่า อ่าฮาโลวีน แก๊งฮาโลวีนนะคะ แต่ขาดอยู่คนหนึ่งคือผู้นำไปอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ ก็ก็โรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ แต่ว่า ให้ดูแป๊บหนึ่งนะ เออ ไม่ไม่ไม่ไกลพอดีขับรถมาไปเอาน้องวัวไปไอ้นี่ก็เลยแบบถ่ายดู นะ ขอเวลาสักนิดนะ ตัวเล็กนะ ขอเวลาสักนิด ดูภาพบรรยากาศนะคะ ดูภาพบรรยากาศ ตอนเช้าๆเด็กกำลังจะไปโรงเรียนกัน เห็นความน่ารักของเด็กๆก็เลยเอามาฝากนะคะ ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวดูแบบว่าฝนมันตก ตอนนี้น้องวัวแต่ละตัวก็สดชื่นออกมากินหญ้ากันเอามาผูกแล้วนะคะ แล้วก็จะถ่ายรอแป๊บนึงนะคะ เอาขอบพระคุณทุกท่านนะคะ พอดีสงสารเด็กๆเนาะแบบว่ากำลังจะเข้าโรงเรียนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ช่องนี้จะลง JingJaiไม่จิงโจ้นะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ